ใช่วันนี้มีอะไร
สดๆดังเพราะอะไร
ก็โดยมากก็ขายกุ้งแม่น้ำเป็นหลัก
เอาเป็นว่าอยากจะเห็นแล้วว่าวันนี้ทางฮงเสงโภชนาเนี่ยจัดอะไรให้กับอร่อยช่อง 5 ของเรา
สมคำรอคอยวันนี้ได้ชิมแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
มาเลย
กุ้งแม่น้ำนะฮะผัด
มาเร็วพี่เร็วเชิญเลยค่ะพี่หมวย โอ้โหน่ากินสุดๆดูอะไร
ดูลูกค้าเขา
อ๋อคนเยอะมาก
ใช่แล้วไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะฮะชาวต่างประเทศก็มา
นี่ญี่ปุ่น
มีชาวต่างชาติมาไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงนะคะว่าร้านอยู่แถวนี้
ญี่ปุ่นจีนมาหมดนะฮะ ครับ
เขาบอกว่าเขาเจอจากเว็บไซต์
อ๋อเรามีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มีของเราลูกค้าโพสต์กันเองค่ะ
ฮะ นี่ก็คือมาตามกระแส
ใช่ค่ะ
โอ
เราก็เลยต้องมาไงเรามาเริ่มชิมนะพี่เจี๊ยบเริ่มจากจานไหนดีคะพี่
้ นะฮะ
ค่ะ
หมวย
ไก่คั่วค่ะ
ไก่คั่ว
ไก่คั่วขิงกรอบกัน
อ่ะแต่อันนี้มันเป็นแบบเป็นขิงเหรอคะนี่พี่เจี๊ยบ
เป็นขิง ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ตะไคร้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทานกับอะไรคะเนี่ยอันนี้มีน้ำจิ้มไหมคะอันนี้
จริงๆเขามีรสชาติในตัวเขาเองแล้วล่ะค่ะค่ะ
จริงเหรอต้องชิมซะหน่อย
กินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะครับ
อร่อยมาก
ค่ะ
ตัวไก่นุ่มมากในขณะเดียวกันตัวหนังกรอบมีรสเค็มนิดๆตัวขิงโดดเด่นมากทำให้กลิ่นหอม
แล้วไก่นี่คือเป็นไก่
ไก่อะไรคะ
นึ่งเหรอฮะไก่สดๆไก่สดๆหมักซอส
เป็น ไก่สดทอดเลยค่ะ ไม่หมักค่ะเรามาปรุงในกระทะละค่ะ
อ๋อเหรอคะแต่เราไม่อยากเห็นวิธีการปรุงเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบไปดูนะ
ค่ะ
ไก่คั่วขิงกรอบไปดูกันเลยครับ เอาละฮะไก่อยู่นี่แล้วนะครับเป็นไก่ตลาดทั่วไปนะฮะหมักก่อนไหมฮะ
ค่ะ ไม่ต้องหมักค่ะ
ไก่สดๆไม่ได้ใส่อะไรเลยนะฮะเนื้อไก่ 100% ครับคุณผู้ชมครับ
โอเค
เรียบร้อย เอาละครับมาปรุงรสกันดีกว่านะฮะ
ซอสปรุงรสนะคะ
ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ของเรานี่แหละ
ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวส่วนหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ของเราอีกเหมือนกัน
แล้วก็พริกไทย
นี่แหละครับที่เด็กอยู่ตรงนี้นี่กลิ่นนี่หอมมากๆครับแต่คุณผู้ชมคงไม่ได้กลิ่นนะฮะแต่ผมจะบอกให้ว่ามันหอมจริงๆ
เสร็จแล้วโรยด้วยขิงกรอบ
ไปเดี๋ยวไปต่อที่โต๊ะอาหารเลยครับ
ค่ะ
พี่หมวยพี่เจี๊ยบเหรอ
นี่ค่ะกำลังตามมาค่ะ
พี่เจี๊ยบ
ครับเอาของมาฝาก
อะไรอะอะไร
ขนมเสียงปืนขนมปังทานเลยครับพี่ทานไปแล้วอันหนึ่ง
กินไหม
กินได้โอ้นี่
พอ นี่ไงให้ปลาเป็นอาหารปลาปลาเยอะแยะมากมายปลาตัวใหญ่มาก
นี่คืออาหารปลาใช่ไหม ครับผม
ไปดูมาแล้วเป็นยังไงสิ
เอาเป็นว่าสูตรการหมักนั้นน่ะมาทานที่นี่ดีกว่ามันก็อยู่กรรมวิธีในการทำนะฮะแต่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสูตรเฉพาะของเขาเลย
มาทานที่นี่ดีกว่า แต่บอกเลยว่าไม่เคย
ค่ะ
ทำสดใหม่ทุกจานครับผม
กินที่ไหน อ่ะ
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
นี
ค่ะ
่
เลือกเฉพาะเนื้อเลยใช่ไหม
เป็น ของเราเป็นผัดแห้งนะคะ
อ่าฮะ
ใช่เพราะว่าที่เนี่ยสังเกตนะคะว่าจะไม่มีน้ำเยิ้มๆออกมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ของเราเป็นเนื้อปูล้วนๆเลยนะคะ
ไม่ต้องแกะเราชอบตรงที่ว่าไม่หวานแล้วมีความเผ็ดรสชาติแบบรสชาติอร่อยมากเนื้อเป็นชิ้นๆ
ใช่เนี่ยรสชาติ ทำออกมาแบบว่าให้เนื้อปูยังคงความหวานธรรมชาติอยู่ถ้าเกิดชอบอารมณ์แบบเนื้อปูผัดผงกะหรี่ให้มีกลิ่นหอมและรสจัดๆแล้วก็จานเนี่ยยกให้คุณเลยครับ เอาละฮะอีกจานหนึ่งแปลกมาก
อันนี้
มะระผัดปลาอินทรี
ปกติจะเป็นมะระผัดไข่
ผัดไข่นี่ผัดปลาอินทรีถ้าผัดปลาอินทรีมันต้องเป็นขนง
คุณปลายลองทานดูค่ะ
ใช่คะน้าหรือ
คะน้า
นี่
ใช่
ขนง
ไม่ขมนะฮะปกติมีนิดๆนะ
นิด ค่ะ
คือเราชอบ
ฮะ
อ่า
มากๆตรงที่ว่าคือตัวมะระเนี่ยนะคะนุ่มมากและมันเข้ากันได้ดีกับตัวปลาเค็มมากปกติเรากินขนงปลาเค็มเราก็รู้สึกว่ามันอร่อยแต่อันเนี้ยเป็นความอร่อยที่ไม่เคยทานมาก่อน
เป็นมะระนะ
เป็นมะระ
ปลาเค็มก็ไม่ได้เค็มมากนะครับ
จานนี้คือหอมเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรคะ
ต้มยำกุ้งแม่น้ำค่ะ
ที่เห็นลอยๆนั่นคือมันกุ้ง
ใช่ค่ะ
100% นะครับคุณผู้ชมต้มแบบสมัยก่อนนะจริงเขาใส่เครื่องต้มยำของไทยนี่แหละ
เนี่ยค่ะ
ต้มยำของเขาครบรส
คือต้มยำแบบไทยๆครับรสจัดๆเน้นความเปรี้ยว
อร่อยมาก
นะครับและที่สำคัญนะฮะวิธีการต้มก็คือเนื้อกุ้งก็จะไม่สุกมากจนเกินไป
ใช่ค่ะใช่
ใช่
มีวิธีการใส่มีเวลาที่ใส่เ
เด้ง
ใช่ค่ะ
ด้งดึงดึงดึง
อร่อยมากอ่ะ
สุดยอดครับ
สุดยอดมากๆรสดีมากๆ
มากๆเสิร์ฟเบาไฟนะฮะ
จานต่อมา
กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ
กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ
สดๆใหม่ๆออกมาจากแม่น้ำนี่แหละนะฮะเมื่อก่อนเป็นโป๊ะ
เคยอยู่ใกล้ๆ
เป็นโป๊ะตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เลย แล้วยังต้มยำกุ้งอยู่เลยนะ
ไม่ได้แล้ว ของน้องหมดแล้ว
มันอร่อยอะ
มากเขามีรสชาติอยู่แล้วนะคะในน้ำราดของตัวกระเทียม
ได้เผ็ดแล้ว ที่เด็ดจริงๆก็อยู่ที่น้ำซอสตัวราดนี่แหละ
ใช่กุ้งอ่ะเนื้อยังเด้งดึงแล้วหวานมากอร่อยมากช่างน่าอิจฉาคนที่กินหัวกุ้งได้เหลือเกิน
เพราะเธอกินไม่ได้เหรอ
ใช่
งั้นก็เอาหางกุ้งไปนี่มันมีไคโตซาน
เฮ้ยพี่เจี๊ยบให้หางกุ้งอ่ะ
ไม่ต้องพูดสิจะอายเขา
จานต่อมา
คะน้าผัดก้ามกุ้งค่ะใช่ค่ะใช่
อันเนี้ยที่ขาวๆเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่คะน้าอันนั้นน่ะ
กามกุ้ง
ก้ามค่ะ
โหหลอกไม่ได้นี่หลอกยากเหมือนกันเลยเลือกไซส์เท่ากันเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาดมแบบจีนๆอาหารจีนนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
คืออันนี้คือก้ามกุ้งนะคะตัวก้ามกุ้งเนี่ยมันทำให้จานเนี้ยเหมือนมีกลิ่นของกุ้ง
ซึ่งมีความกรุบกรอบและหวานคุณจะได้ความหวานฉ่ำของเจ้าเนื้อในก้ามกุ้งแบบนี้นะฮะซึ่งแกะเรียบร้อยเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยนะฮะ
ตัวคะน้ากรอบมาก
อันนี้ก็คือตัวกุ้งนั่นเองนะครับ
กุ้งเผาใช่
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็สดใหม่
ไหมคะ
กุ้งแม่น้ำเผา
ทุกวันการย่างกุ้งนี่มีส่วนสำคัญมากๆนะถ้าย่างไม่เป็นเนื้อแข็งไปก็จะไม่
ใช่ ก็จะไม่
ไม่
อร่อย
อร่อยจะบอกว่าน้ำแบบมันเย
อร่อย ต้องคลุกข้าวิ่
มต้องคลุกข้าวจริงๆ
มันกุ้งยังอยู่
คืออร่อยมากเลิศพี่หมวยคะร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 10:30ถึงบ่าย 2ถ้าเสาร์อาทิตย์ 10:30ถึง 4 โมง
แค่นั้น
แค่นั้นไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
ค่ะแค่นั้น ใช่ค่ะ
อยากให้มาชิมกันนะครับผมอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับ
บรรยากาศดีๆแบบนี้
พิถีพิถันบรรยากาศดีๆฮงเส่งโภชนาไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมนะฮะขอบคุณมากๆครับพี่หมวยครับวันนี้ก็มีสิ่งมอบให้เป็นซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
หมดเวลาอีกแล้วนะครับของความอร่อยนะครับศุกร์หน้า
ใช่ค่ะ
4:30 เนี่ยกลับมาพบกันใหม่นะฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ